Audio Jungle. Audio Jungle.
สาวๆทุกคนอยากที่จะมีผิวขาวเนียนสดใสน่ามอง แต่เนื่องจากอากาศในบ้านเราไม่ค่อยเอื้ออำนวย นอกจากจะมีแสงแดดแรงๆแล้ว ยังเต็มไปด้วยมลภาวะอีกมากมายที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่จะทำให้ผิวเสียและหมองคล้ำมากยิ่งขึ้น วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าครีมผิวขาว ที่หลายต่อหลายคนคงเคยพบและได้ยินชื่อ มีมากมายหลากหลายยี่ห้อ สิ่งที่ทำให้สีผิวของคนเรามีความแตกต่างกัน ก็คือเม็ดสีเมลานิน ซึ่งจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากในการช่วยป้องกันผิวจากแสงแดด สำหรับคนในโซนเอเชียจะมีเม็ดสีเมลานินเหล่านี้เป็นจำนวนมาก ครีมผิวขาวที่ช่วยในการปกป้องผิวจากแสงแดด และอันตรายจากแสง ยู วี จะช่วยป้องกันไม่ทำให้ผิวเกิดการเพิ่มปริมาณเม็ดสีเมลานินมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ครีมผิวขาวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และช่วยในการเร่งการผลัดเซลล์ผิว เช่น วิตามินซี โปรตีนเปปไทด์ เอ เอช เอ บี เอช เอ เป็นต้น ครีมผิวขาวที่ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ เช่น วิตามินซี โคเอนไซม์ คิว เท็น สารสกัดจากต้นสน สารสกัดจากขมิ้น เป็นต้น ครีมผิวขาวที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เช่น กรดไฮยาลูโรลิก เป็นต้น ก่อนที่จะซื้อครีมทาผิวขาวมาใช้ทุกครั้ง ควรพิจารณากันให้ดีก่อน ว่าครีมที่ช่วยทำให้ผิวขาว จนแทบจะเรียกได้ว่ากลายเป็นซีดเหล่านั้น มีส่วนประกอบของสารที่เป็นอันตรายหรือเปล่า
ณตอนนี้มีการแข่งขันการตลาดในเรื่องธุรกิจเสริมความงามหรือเครื่องสำอางค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นคือยูริอยากจะฝากท่านผู้ชมเอาไว้ว่า ไม่ว่าการตัดสินใจที่จะเลือกใช้สินค้าอะไรก็ตามแต่เราอย่าดูที่โฆษณาที่เกินจริงนะคะ อันนี้คือบอกก่อน สิ่งแรกที่ต้องดูเลยคือหนึ่งเลยคืออย.รับรองหรือเปล่า แหล่งผลิตน่าเชื่อถือได้ไหมนะคะ เพราะว่าเราดูไปปุ๊บบางทีราคามันอาจจะถูก แต่คุณภาพเราต้องดูด้วยนะคะ และอันนี้คือสำคัญมากๆ เพราะว่าเท่าที่เจอมาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเยอะ พี่ยูริขาวมาก แต่ผลข้างเคียงมันมี คือเวลาการที่จะตัดสินใจสั่งซื้อสินค้าชนิดไหนก็ตาม สิ่งสำคัญคือผลิตภัณฑ์นั้นมีอย.หรือเปล่า เช็คเข้าที่เว็บไซต์ทางอย.ได้เลยค่ะ